สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม samkok Showdown เป็นเกมมือถือแนว Idle RPG samkok จัดทีมต่อสู้เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game นะครับ ทาง X7 Game ผมได้ทำการแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 10,000 หยวน หรือประมาณ 46,000 บาทไทย แล้วก็แจกโค้ดรับไอเทมมากมายครับสำหรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีนะผมเราสามารถใช้ซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆได้ภายในเกมทุกแพ็คเติมเงินเลยนะครับผม แล้วก็เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมกันเลยครับผม เกมนี้จะเป็นแนว Idle RPG เนาะทีมสามก๊กนะครับ ก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับนะกล่องสมบัติตรงกลางจอตรงนี้ครับ เราสามารถกดรับได้เลยนะครับ มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะ ถ้าเรากดรับก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆ XP ทองอุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะ กดรับได้เลยครับ แล้วก็เราสามารถกดรับได้ฟรีตรงนี้ 5 ครั้งต่อวันเนาะ มันจะบอทให้เรา 2 ชั่วโมงนะครับผมแบบฟรีๆเลยเนาะ เกมนี้จะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะมีให้เราจัดทีมนะครับผม ตามนี้เลยเห็นไหมครับ จัดทีมนะครับผม ตัวละครหลัก 5 ตัวแล้วก็ตัวละครรองอีก 5 ตัวเนาะ อันนี้ผมจัดได้แค่ 4 ตัว ของตัวละครหลักเนาะ ถ้าเราจะปลดล็อกก็ต้องผ่านด่าน 115 ก่อนนะครับ เราสามารถจัดทีมได้เลยนะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นตัวละครรองนะ สีส้มจะเป็นตัวละครหลักนะครับผม จัดทีมประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ ตัวละครก็จะมีทั้งหมด 5 สายนะครับผมนะ ก็แบ่งเป็นก๊กเนาะ จกก๊ก งอกก๊ก วุยก๊ก วีรบุรุษนะ สายก็จะมีสายโจมตีกายภาพ สายยิงไกล สาย assassin สายเวท แล้วก็สาย sup นะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค จัดทีมประมาณนี้เนาะ กดย้อนกลับ จากนั้นให้เรามากดที่ challenge กลางจอตรงนี้ครับ กดไปที่บอสตรงนี้ครับ นี่เราจัดทีมมาแล้วเนาะนะครับแล้วก็เล่นผ่านด่านได้เลยนะเกมนี้จะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะทุกคนนะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น preview ของรางวัลต่างๆเนาะกดคำว่าบอสได้เลยครับ การต่อสู้เนาะในการต่อสู้มันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะทุกคนนะ ระบบ auto เลยนะครับผมเราไม่ต้องกดอะไรเนาะ นี่ประมาณนี้เลยครับผมต่อสู้ให้เราเองนะภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผมนะ ตัวละครหลักของเราก็จะเป็นจูล่งนะทุกคนนะเห็นไหมครับขี่ม้าเนาะ พอเราชนะก็จะได้รับของรางวัลนะครับผมที่ผ่านด่านในด่านนั้นนะ แล้วก็ จะมีในส่วนของรางวัลต่างๆเรากดรับนะรางวัลออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ รางวัลผ่านด่านอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของตัวละครการอัปเกรดตัวละครอะไรต่างๆนะเห็นไหมครับการเลื่อนขั้นอัปเกรดตัวละครอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวละครหลักของเราเนาะจูล่งนะครับผมนะนี่ ตัวละครหลักของเราเลยนะครับผม ก็จะมี skill อะไรต่างๆเนาะเราสามารถอัปเกรดได้นะครับนี่ตรงนี้อัปเกรดได้เลยครับ การตีบวกก็มีนะตีบวกเลื่อนขั้นฝังบุกอะไรพวกนี้นะ นะครับผมแล้วก็ จะมีในส่วนของระบบ อัปเกรดม้าเนาะนะครับม้าก็จะมี skill ด้วยนะแล้วก็ จะมีในส่วนของ ระบบตีบอสนะครับ ระบบกระเป๋าเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ dungeon ประจำวันเนาะมีเหมือนกันนะครับผมการลง arena นะครับการหาทรัพยากรการไต่หอคอยนะครับอะไรพวกนี้นะ มีหมดนะครับผมแล้วก็ มีระบบเปิดกาชาปองนะครับผมมีอยู่3ตู้นะ นะครับตู้ทั่วไปสีเขียวตู้ เชิญเพื่อนสีฟ้าตู้ขั้นสูงสีส้มนะครับผมนะแนะนำให้เปิดตู้สีส้มจะดีกว่าเนาะมีโอกาสออกตัวละคร5ดาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูครับ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลย นี่ถ้าเป็นการ์ดส้มผมจะเป็นตัวละคร5ดาวเนาะเก่งนะ เปิดให้ดูอีกรอบครับ ออกสีส้มบ่อยอยู่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ กาชาไม่เกลือครับผมเกมนี้นะ สุ่มหาสบายๆครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแจก gift code เนาะตรงนี้สวัสดิการครับมาที่รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ตรงนี้เห็นไหมครับกดรับของเพียงคลิกเดียวครับ ก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะให้เรามาเติมโค้ดที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็มาที่ขวามือตรงนี้ อ๋อนี่ผมยังไม่ขึ้นให้เติมนะทุกคนนะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ให้เรากดคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเค แล้วก็จะมีระบบต่างๆเนาะให้เราใช้พวกฟังก์ชันต่างๆการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเกมนะครับผมถ้าใครอยากจะผ่านด่านไวๆก็ ใช้เพิ่มความเร็วเกมตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชัน Booster VPN เนาะ ตรงนี้นะครับ ต่อไปผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้ คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมใช้ยังไงเนาะ ให้เราเลือกแพ็ค ที่เราต้องการที่จะเติมเงินได้เลยครับผมอย่างเช่นผมจะเติมแพ็คนี้แพ็คกวนอูเนาะเติมเป็นครั้งแรกครับผมกดเติม รอสักครู่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะหักลบคูปองให้เราเองเนาะ0 หยวนหรือว่า0 บาทเองไม่ต้องเสียเงินกด ยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ เรียบร้อยครับกดรับของรางวัลได้เลยประมาณนี้ครับผมได้รับแล้วเห็นไหมครับ ตัวละครกวนอูเนาะ จัดทีมให้ดูครับ ถ้ามันใส่ได้นะครับ เราออกก่อนตัวนี้ ออก เดี๋ยวเรามาดูที่อัลบั้มก็ได้ นี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่กวนอูคนลิปโป้นะแต่ในแพ็คขึ้นเป็นกวนอูนะผมนึกว่าได้กวนอูนะคนเห็นไหมครับได้รับแล้วนะครับอัปเกรดได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม เรามาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนวsamkokแนว Idle RPG เนาะอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ของค่าย X7 Game นะครับผม เรามาเล่นดูครับสำหรับเกม samkok Showdown นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกม Idle RPG samkok จัดทีมต่อสู้นะผมน่าเล่นนะ แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 10,000 หยวนหรือประมาณ 46,000 บาทไทยนะครับผมแจกทุกวันนะ เรามาเล่นดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดของเกม samkok Showdown แล้วนะครับเราจะได้รับสิทธิพิเศษ เติมเงินส่วนลด 99% ทุกแพ็คเติมเงินครับแล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี 10,000 หยวนหรือประมาณ 46,000 บาทไทยครับ แล้วก็แจก gift code ประมาณ 6 โค้ดเนาะให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ